กันต์ พลอย พาชมห้องพักฟื้นหลังคลอด หรูหราเหมือนโรงแรมห้าดาว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของพิธีกรคนเก่งอย่างกันต์ กันถาวร กับภรรยาสาวพลอย อัญญดาที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกชายคนแรก โดยหนุ่มกันต์ได้โพสต์ภาพของลูกชายคนแรก ระบุแคปชั่นว่า สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันธี กันถาวร ชื่อเล่นน้องพร้อม มารายงานตัวครับ ผมเกิดวันพุธที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำหนัก สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ส่วนสูง ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆ ลุงป้าน้าอาด้วยนะครับ และก่อนหน้านี้ทั้งพ่อกันต์และแม่พลอยได้จัดห้องพักฟื้นในโรงพยาบาลอย่างสวยงามเพื่อรอต้อนรับน้อง